สวัส สวัสดีสมาชิกช่องส่องเลขทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาวางแนวทางรัฐบาลให้งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ <coughs> เมื่องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ให้แนวทางล่างนะ นี่ สองสาม นะคะ บนออก เจ็ดเจ็ดเก้า ล่าง สองสาม เข้า สองสาม ตัวนี้ นะ อาจารย์จะให้แค่แนวทางล่างล่างเท่านั้นนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเข้ายากนะ สูตรอาจารย์จะเข้ายาก สูตรอาจารย์เนี่ยส่วนมากจะมาสองตัวล่างนะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยจะทราบกันนะ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้มาหลายปีและอาจารย์ก็จะให้แค่ในกลุ่มนะ อาจารย์จะก็ไม่ค่อยได้มา อัดคลิปวิดีโอเท่าไหร่นะ เพราะว่าอาจารย์ก็ ก็มีงานนะ ประชุมงานเยอะมากเลยนะ อันนี้อาจารย์ก็จะมาแบ่งปันแนวทางเลขรัฐบาลเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสำหรับคนที่ อยากมีแนวทางดีๆนะ แล้วก็ เลขเข้าบ่อยๆนะ ไม่ต้องไปเล่น หลายเจ้านู้นเจ้านี้อะไรเงี้ย เราชอบเจ้าไหนเนี่ยเราก็เล่นเจ้านั้นถ้ามันเข้านะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง อาจารย์ก็อยู่วงการเลขหวยรัฐบาลมา โอ้หลายสิบปีนะ อาจารย์ก็ เนี่ยแหละชอบคำนวณนะ แล้วมันก็เข้าเข้า งวดสิบเจ็ดมกราก็เข้าสองสามลากไปแล้ว เรามาดูงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไหมอาจารย์ให้ศูนย์ห้าเข้า ห้าศูนย์ล่างนะ บนออก สามสิบเจ็ด ล่าง ห้าศูนย์ ของอาจารย์จะเป็นล่างเท่านั้นนะ บนไม่ต้องไปเล่นนะ อาจารย์ให้สูตรแนวทางล่าง เล่นหวย สมาชิกหรือท่านผู้ชมเนี่ยต้องเล่นกลับไว้หน่อยนะ หรือว่าชอบตัวไหนเราก็เน้นตัวนั้นไปได้เลย นะ แล้วก็อันนี้เป็นงวดนี้นะ อ่ะ แคปไว้ดู งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ อาจารย์ก็จะให้ก็มี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสี่ แปดห้า เจ็ดห้า หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหก นะ ใครที่ อยากเข้ากลุ่มอาจารย์นะ ก็แอด ไอ ดี ไลน์ สองเลข เก้าเก้าเก้า มาได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ นะ อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ S O N G L E K เก้าเก้า นะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์นะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลนะ เพราะอาจารย์ให้ก็ล่างเข้ามา หลายงวดติด นะ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะ ใครก็ เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะ แล้วก็ขอให้ถูกหวยงวด ประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เลขรัฐบาลไทยของเรานะ อันนี้จะเป็นชุดร่างนะ ก็แคปเอาไว้ดูนะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะ แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ และอาจารย์ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยที่ช่องส่องเลขของอาจารย์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ